ณ ธุดงคสถานนครสวรรค์ ตำบลหัวถนน อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ได้จัดพิธีถวายสังฆทานตานข้าวใหม่ และพิธีทอดผ้าป่าบำรุงธุดงคสถานนครสวรรค์ โดยได้รับความเมตตาจากพระยงยุทธ ฐานสโร ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานสงฆ์นำสาธุชนทั้งที่มาร่วมพิธีกรรมที่ศูนย์ และร่วมพิธีกรรมทางออนไลน์ผ่านระบบซูม สวดมนต์และปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส เพื่อรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าบำรุงธุดงคสถานนครสวรรค์ โดยมีกัลยาณมิตรอารี กัลยาณมิตรยานิสา บุรกิจพาชัย ประธานผ้าป่า ได้นำกล่าวคำถวายออนไลน์ผ่านระบบซูม ส่วนประธานกล่าวคำถวายข้าวสาร ได้แก่ กัลยาณมิตรสุกัญญาดวงศรีแก้ว ด้านกัลยาณมิตรอัชรา ภัสสาริกิจ เป็นประธานกล่าวคำถวายภัตตาหารค่ะ พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ถวายผ้าไตร พร้อมด้วยปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ สำหรับการถวายข้าวใหม่นี้ ถือว่าเป็นการทำบุญอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา พร้อมทางให้กำลังแด่คณะพระภิกษุและสามเณร เพื่อเผยแผ่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งบรรยากาศงานบุญก็เป็นไปด้วยความปลาบปลื้มปิติของผู้แทนที่เข้าร่วมกิจกรรมงานบุญ ณ ศูนย์กลางพิธี และสาธุชนที่เข้าร่วมกิจกรรมทางออนไลน์ผ่านระบบซูมที่อยู่ทางบ้านค่ะ ยังได้ปลื้มปิติกับกิจกรรมงานบุญไปพร้อมๆกัน ไม่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันจะเป็นอย่างไร แต่ผู้รักในการสั่งสมบุญสร้างบารมี ก็ไม่เคยหยุดในการสร้างมหาทานบารมีเลยค่ะ